นี่ค่ะเรามาหั่นเห็ดกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆคือคือความเกรงใจ <laughs> เราเคยอยู่สังคมแบบแบบ นะอยู่กรุงเทพอ่ะไม่ต้องขอใครกินอ่ะประมาณนั้นอ่ะพอมาเราอยู่บ้านนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็หั่นเห็ดเป็นแบบนี้นะคะหั่นใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ หั่นไปเลยนี่ หั่นเห็ด นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเวลากิน เวลาแกงไปเขาก็จะนุ่มนะคะตอนนี้น้ำแกงเราเดือดแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เราเคยอยู่สังคมที่ เราเคยอยู่สังคมที่เราแบบ ในกรุงเทพอ่ะใครไม่ขอใครกินอ่ะพี่ๆเพื่อนๆเข้าใจไหม พอเรามาอยู่ตรงนี้บ้านเราอ่ะเขาแบ่งปันให้แต่เราก็อย่าไปบ่อยเราก็อย่าขอเขาบ่อยเราก็ต้องรู้จักดิ้นรนหาเอง ไม่ใช่ว่าอุ้ยบ้านนี้เขาให้ของเราดีเราก็จะไปบ่อยๆมันไม่ใช่พี่ๆเพื่อนๆมันไม่ใช่ตัวตนของพี่ศรี ถึงแม้เราจะมีญาติพี่น้องมีพี่สาวมีญาติ สนิทชิดเชื้อแต่บางอย่างความเกรงใจเราต้องมี บางทีอาพี่ศรีเอิญพี่ศรีจะเอาอันนั้นไปปลูกไหมพี่ศรีก็ยังเกรงใจเพราะว่าพืชพันธุ์บางอย่างเราก็ไปหามาปลูกได้ แล้วก็เราก็ไปหามาเองอย่าไปขอเขาเสียทุกอย่างพี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้ววันนี้ไม่รู้พี่ศรีจะตก จะตกเวทีอีกไหมเมื่อวานตกเวทีค่ะพี่ๆเพื่อนๆแบตเตอรี่เตือนแล้วพี่ศรีไม่ได้ดูค่ะ นี่ค่ะ แกงหมดเลยนะคะ พอแกงไปแล้วมันก็จะยุบค่ะพี่ๆเพื่อนๆมีไม่เยอะนะคะ พี่ศรีมาอยู่ที่นี่พี่ศรีไม่ได้ลำบากนะคะแต่พี่ศรีอยากจะทำตัวให้ปรับให้ได้เหมือนชาวบ้านคือเขากินอยู่กันยังไง เราก็สามารถอยู่ได้ไม่หยิ่งยโสไปไหนก็ได้อย่างมีความสุขค่ะพี่ๆเพื่อนๆอยู่แบบพอเพียงแล้วก็อยู่ให้มีความสุข ไม่ได้ยากนะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่ได้ยาก นี่ค่ะเก็บไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่ศรีล้างมือ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆโอ้ยรีบ นี่ค่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หม้อเริ่มเดือดแล้วหม้อเริ่มเดือดแล้วเห็ดสวยมากเห็ดสวยมาก นี่ค่ะ หม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เราจะมา ดูวิธีการแกงของพี่ศรีนะคะ ตอนนี้หม้อเริ่มเดือดเริ่มมีฟองนะคะพี่เพื่อนๆแล้วก็ตักฟองออกได้นะคะพี่เพื่อนๆนี่ ทำกับข้าวนะคะทำกับข้าวบ้านๆไม่ได้ยากค่ะพี่เพื่อนๆ ไม่ต้องมีพิธีรีตอง ไม่เหมือนสมัยก่อนนั่งคั้นกระทงกะทินะคะกับข้าวทางเหนือนี่ทำง่ายที่สุดค่ะพี่เพื่อนๆแต่ว่าจะให้พี่ศรีออกความคิดเห็นว่า กับข้าวภาคไหนทำง่ายที่สุดกับข้าวภาคอีสานค่ะ พวกลาบพวกก้อยพวกอะไรเนี่ยทำง่ายๆนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆพออ่า ได้ที่แล้วเราก็จะเอาเห็ดลงไปนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะเอาเห็ดลงไปแกงเลยเดี๋ยวน้ำเห็ดก็จะออกนะคะ พี่ศรีจะแกงเห็ดหมดเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆถ้ากินไม่หมดเราก็แบ่งญาติพี่น้องเราได้นะคะ นี่ค่ะ พี่ศรีก็จะแกงไปแบ่งน้องที่เจ้าของตลาดนะคะซึ่งเขาก็เป็นน้องสาวพี่ศรีนะคะ นี่พี่ๆเพื่อนๆก็รอให้แกงสุกนะคะ น้องสาวที่ทำตลาด พี่ศรีไป ไลฟ์สดไปอะไร เวลาเขาขายของเอาเอาพี่เอานี้ไปกินคือเขาเขามีน้ำใจพี่ๆเพื่อนๆ พอพี่ศรีทำกับข้าวพี่ศรีก็จะแบ่งไปให้ นี่ค่ะนี่รอให้เดือดนะดูความเข้มข้นพี่ๆเพื่อนๆดูความเข้มข้น ไม่ต้องใส่ข้าวเบือไม่ต้องใส่น้ำย่านาง เพียงแต่เรามีปลาร้าอร่อยอร่อยปลาร้าปลากระดีอร่อยอร่อยเข้มข้นแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ป้าชนาป้าชนาสวัสดีค่ะ